นี่นะเดี๋ยวผมจะแวะคุยร้านไหนสักอีกสักร้านเป็นตัวอย่างนะ ผมกำลังดูร้านผลไม้ เพราะว่าช่วงนี้ผลไม้หน้าร้อนเรานี่จะออกเยอะ โดยเฉพาะเดือนหน้านี่ก็จะเป็นเรื่องของทุเรียนละ ตัดจากทุเรียนมังคุดอะไรเนี่ยไปถึงปลายปีเลยล่ะ ร้านนี้ดีกว่าเขากำลังจัดเรียง นี่ฮะ ชมพู่ยักษ์ไต้หวัน ใช้คนละครึ่งอะโดยส่วนใหญ่ร้านนี้ปลาเค็ม ปลาทอด มาแล้วเดี๋ยวซื้อหน่อยคุณหนุนหน่อย <laughs> เนี่ย ขายดีนะ เอาป้ายล้มป้ายล้ม นี่ชมพู่ทับทิมจันทร์ ก็กำลังออกผลผลิตเยอะๆจนชมพู่ยักษ์ไต้หวันนะโล70 บาท นี่นะร้านนี้รับคนละครึ่ง ไอ้นี่ยักษ์ไต้หวัน70 บาทแต่ผมดูก็ยักษ์ไม่เท่ากับไอ้ทับทิมจันทร์นะ ไม่ต่าง อ๋อนี่มีตำหนิอ๋อ ก็เลย50 บาทถ้าไม่มีตำหนินี่70 บาท ครับพอดีเลยมีคนกำลังซื้อฝรั่ง เป็นไงฮะอุดหนุนร้านนี้ประจำไหมครับ <laughs> คุณหน้าเนี่ยนะ <laughs> นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังเลือกครับ
อร่อยมาก
เป็นฝรั่งโอ้อร่อยมากเลยฮะ
อร่อยมากร้านนี้
เป็นฝรั่งอะไรครับ
มาจากสวนเองค่ะ
อร่อย อ๋อมาจากสวนเองร้านนี้แสดงว่าลูกค้าประจำครับ เป็นชมพู่เขียนป้ายว่าชมพู่พันไส้แดงฝรั่งไส้แดง
ฝรั่งไส้แดง
เอาตอนนี้ชั่งแล้ว92 บาท4 ลูก92 บาท เป็นฝรั่งไส้แดงครับ เราละลาบละล้วงวันนี้เขาไม่ให้ถ่ายทอดสดแต่ว่าเราต้องขออนุญาตทางตลาด จริงๆอันนี้9พอชั่งเสร็จพ่อค้าก็จะเขียนว่า92 บาท งวดนี้ออก92เท่าไหร่92ป่ะ
92
4 ลูกฮะเป็นฝรั่งไส้แดง นี่ฮะโอ้โหพอผมมาไลฟ์สดนี่คนมาเยอะแล้วครับนี่
หาทานยาก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมสีสวยมากนะครับ <laughs> นี่ฮะ ทยอยมาแล้วครับ พี่น้องประชาชนก็มาจับจ่าย ทีนี้ลูกสวยมากเห็นไหมเนี่ย รูปทรงแบบกลวยๆแบบหยดน้ำพันแตงโม
พันแตงโมครับ
ฝรั่งแตงโมเหรอฮะ
ครับ
อ๋อถึงว่าเขียนว่าฝรั่งไส้แดง
สองลูกค่ะ
นี่80 บาทโลละ80 บาทฝรั่งแตงโมครับ โอ้ต้องคุยกันหน่อยแล้วอย่างเงี้ย ของไงจะถูกจะแพงแดงเขาว่าเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้
โอ้โหนี่ซื้อหลายถุงเลย
ไม่ใช่
ฝรั่งแตงโมครับ เดี๋ยวต้องสอบถามหน่อยไม่มั่นใจว่าแม่ค้าจะให้ความร่วมมือหรือเปล่าไปแล้วได้แล้วเหรอครับ โอ้กินสุดยอดเลยเดี๋ยวผมซื้อด้วย ขายดีไหมครับฝรั่งสีแดงๆเนี่ย
ขายดีค่ะ
ขายดีค่ะ
สวยด้วยอร่อยด้วยนะคะ
โอ้โห เอาพูดหน่อยสวยด้วยอร่อยด้วยยังไงบ้างอ่ะมาหน่อยมาหน่อยอ่ะโชว์หน่อย
สวยด้วยอร่อยด้วยค่ะ สดจากสวนทุกลูกนะคะ ใหม่สดทุกวันค่ะ
สวนอยู่ที่ไหนครับ
สวนอยู่สามพรานค่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆคนนี้แม่ค้าเราคนรุ่นใหม่อยู่สามพรานนะสวนอยู่สามพราน
เราเก็บใหม่ทุกวันค่ะ
มี เก็บทุกวันใหม่สดทุกวันอันนี้ของเราหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เราจะขายให้หมดทุกวันค่ะคือถ้าลูกค้าน้อยเราก็จะแบบลดราคาลงเพื่อที่จะให้หมดทุกวันค่ะเราจะไม่ค้างค่ะ
แล้วสวนเรา อยู่ โอ้ ถ้าลูกค้าน้อยเราลดผลผลิตมานำมาน้อยหรือยังไง
ไม่ค่ะ ถ้าเราเอามาเยอะคือเราก็จะลดราคาลง คือเหมือนกับเราทำให้หมดทุกวันนะคะทำให้สินค้าหมดทุกวันเพื่อที่ลูกค้ามาพรุ่งนี้ก็จะได้ของใหม่ค่ะ
อ๋อ หมายความว่าเรามีของเยอะน้อยเราตั้งราคาได้
ใช่ค่ะ
ถ้าราคามากเราขายราคาต่ำ
ครับ
ไม่คือราคามันมาตรฐานอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าลูกค้าแบบคือแบบมัน ฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็สามารถลดลงได้เพราะมันเป็นส่วนเราเอง แต่ราคาจริงๆอ่ะมาตรฐานที่สวนเขาตั้งมาแบบที่ไม่พูด
หมายความว่าเจ้าของสวนสามารถกำหนดราคาได้เองเพราะเราไม่ผ่านคนอื่น
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วความหมาย ทีนี้อย่างฝรั่งไส้แดงเนี่ย ไอเนี้ยมาใหม่หรือเปล่าเพราะผมเพิ่งสังเกตเพิ่งเห็นวันก่อน
แล้วแต่ค่ะบางทีก็อาจจะไม่มีผลผลิตค่ะ บางทีเก็บไม่ทันมันโตไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็จะได้เป็นกิมจูมา
อ๋อ
เพราะว่าเราจะเก็บสลับกัน
อ๋อที่สวนเรามีปลูกฝรั่งกิมจูเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนหลังมีเพิ่มไส้แดงเข้ามา
ใช่ค่ะ
ไส้แดงที่ว่าคือพันธุ์อะไรบ้างครับ
เป็นหงเป่าสือกับแตงโมค่ะ
อ๋อแต่วันนี้คือที่เห็นนี่คือชื่อว่าแตงโม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือแตงโมครับแตงโม คือไม่ค่อยเห็นนะครับฝรั่งสีแดงที่มาขายที่ตลาดนัดเนี่ย แต่ว่าวันนี้เห็นโชคดีก็เลยลองไลฟ์สดให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ดูนะเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็บอกได้ครับ ในตลาดจำเป็นมากต้องมีถุงใส่ครับคุณสมพงษ์บอกนะขอบคุณมากครับคุณสมพงษ์ นี่นะ ทีนี้คุณพี่ผู้ชายครับถามนิดนึงอ๋อนี่กำลังจัดของไปด้วยนะ
ครับ
อย่างฝรั่งเมื่อกี้น้องผู้หญิงบอกว่ามีแตงโมกับหงเป่าสือไหนขายดีกว่าครับ
ใกล้เคียงกันพอกันครับ
ใกล้เคียงกัน
ครับ
พอกัน
ครับ
แล้วที่สวนปลูกกันไหนมากกว่าครับ
ตอนนี้ปลูกหงเป่าฮือเยอะกว่า
เยอะกว่าเพราะว่า
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันทรงมันสวยมันแป้น
อ๋อมันแป้น
ทรงมันกลมแป้นกว่า
ครับผมแต่แตงโมนี่ลูกทรงดีๆ
และ ทรงจะออกยาวหน่อย
ถือโชว์ไปด้วยถือโชว์ไปด้วย
ทรงจะออกยาวหน่อย
ไอ้นี่ก็เรียกแตงโม
แตงโม
แล้วรสชาติล่ะฮะในความรู้สึกส่วนตัวเลย
ถ้าหงเป่าฮือ รสชาติ ก็จะไปลองหงเป่าฮือหน่อย
เป็นรองของเป่าสือนิดหน่อย
ใช่
แต่ที่ปลูกแตงโมด้วยเพราะอะไรฮะ
ทีแรกมันมาก่อน
อ๋อมาก่อน แต่ว่าพอวัดตลาดแล้วเนี่ยองค์บอลซื้อนำหน้านิดหน่อย แซงนิดหน่อย
ครับครับนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็ใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากไม่ต่างกัน
อ๋อ ใกล้เคียงกัน แล้วการดูแลอะไรผลผลิตดีกว่ายากง่ายกว่า ระหว่างหงเป่าสือกับแตงโม
ใกล้ ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงเหมือนกัน
ใกล้เคียงกัน
อย่างนั้นเทียบกับ กิมจูที่เป็นตัวหลักของเราเนี่ยอันไหนดูแลยากง่ายกว่ากัน
กินจูง่ายกว่า
สามตัว กิมจูง่ายกว่า
ง่ายกว่า
แล้วผลผลิตล่ะอันไหนมากกว่า
ผลผลิตถามว่ามันก็จะใกล้เคียงกันนะแต่อันนี้มันได้ราคา
อ๋อกิมจูได้เยอะกว่าผลผลิต
ไอ้นี่มันได้ราคา
อ๋อแต่ว่าไอ้นี่สีแดงนี่ได้ราคากว่า
ใช่
อ๋อ
กิมจู 50ไอ้นี่80
อ๋อกิมจู50 บาทต่างกัน30บาทต่อโล
มันต่างกันตรงนี้ ใช่
แล้วไอ้นี่มาใหม่หมายความว่าเพิ่งวางตลาดราคาก็ยังไม่ตกใช่ไหม
ยังครับ
ตอนแรกวางราคาเท่าไหร่ครับ
มาที่แรกเลยก็ยังไม่รู้ว่าปล่อย70ขาย70
อ๋อแล้วปรากฏว่ายังไงฮะ
เห็นมันขายดีก็เลยขึ้นราคามันไม่มีฝรั่งไง
โอ้หายาก
เราก็เลย ขึ้นมา8ก็ขายดีเหมือนเดิม
8 แล้วที่อื่นเห็นมีพี่ผู้หญิงบอกว่าเมื่อกี้กระซิบบอกผมว่าราคาเป็นร้อยเหรอ
เป็นครับ ตามห้าง100กว่าหมด
อ๋อตามห้าง100กว่าหมด
100กว่าหมด
คือจะถูกจะแพงแดงก็ว่า
ใช่
แล้วอย่างเช่นไอเนี้ยไอ แตงโม
แตงโม
กับหงเป่าซือปลูก ตอนนี้คือปลูกหงเป่าซือมากกว่านิดหน่อย
ครับครับแล้ว
แล้วผลผลิตจะเยอะตอนไหนจะออกมาเยอะๆเนี่ย
ตอนนี้กำลังห่อข้างบ้านดกมากเลย
ฮะ
ข้างบ้านห่อไว้ดกมากเลย
ดกมากเลย อ๋อของเพื่อนบ้าน
ผงเป่าฮือนะ ดกมาก
แล้วนอกจากของเราแล้วเอาของเพื่อนบ้านมาขายด้วยไหม
ส่วนมากจะเอาของพี่น้อง
ของพี่น้องเรา
ถ้าคนจรๆจะไม่ค่อยรับเราไม่มั่นใจว่าเขาจะทำสวยเกรดดีไหม
อ๋อ อยู่ตรงไหนนะครับที่เราปลูกอ่ะ
สามพัน วัดสว่างอารมณ์ครับ
โอ
วัดอาจารย์แปะ
้ พี่น้องเกษตรกรมาขายเองตรงนะไม่ได้ผ่านคนกลางครับผมโชคดีได้เจอพี่น้องเกษตรกรจริงๆนี่ฮะเดี๋ยวนี้พี่น้องเกษตรกรนี่ไม่ใช่ว่าจะปลูกอยู่แต่สวนอย่างเดียว
ไม่ผ่าน
แต่ว่ามาตลาดด้วยมาเช่าแผงที่ตลาด มาขายด้วยแล้วพี่น้องคนไทยก็มาอุดหนุนกันนะครับ เนี่ยเกษตรเราไปรอดแน่นอน คนมาซื้อเห็นไหมไม่ขาดสายเลยครับแล้วใช้คนละครึ่ง เห็นไหมครับนี่นะผมให้ดูบรรยากาศของตลาด นี่ผู้ชายน้องผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยรูปหล่อเนี่ยมาซื้อเห็นไหม มาซื้ออะไรไส้แดงจะด้วย ปกติน้องรู้ไหมยังรู้จักเคยกินไส้แดงไหมครับน้อง เคยกินไหมไม่เคยเลยแล้ววันนี้ยังไงถึงได้นึกมาซื้อไส้แดง
เมื่อวานก็มาซื้อฝรั่ง
อ๋อเมื่อวานซื้อที่ห้างเหรอ
เมื่อวานมาซื้อฝรั่งนี่แหละ
จะไปเมื่อวานไปกินจู
อ๋อ เมื่อวานกินจู
ครับผม
แล้ววันนี้ยังไงเปลี่ยนใจมาซื้อสีแดง ยังไม่เคยเห็นอยากจะไปชิมดูใช่ไหม อ๋อเราได้ลูกค้าฝรั่งไส้แดงน้องวัยรุ่น
102 บาทครับ
นี่นะสองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าย่างก็มาแล้วก็ล้วงกระเป๋าก็มาจ่ายตังค์ครับ นี่นะ น้องวัยรุ่นอยู่เลยฮะ
ครับขอบคุณครับ
เหตุผลที่กินฝรั่งนี้ยังไงมันเกี่ยวกับสุขภาพอะไรไหม ฮะ อยากซื้อโอเคโอเคขอบคุณครับ นี่ลูกสาวหรือเปล่า เมื่อกี้จะถามเลยลืมเลย นึกไม่ออกแล้วเพื่อนๆมีคำถามได้นะเชิญนะผมนึกไม่ออกในตลาดจำเป็นต้องมีถุงใส่อ๋อใช่ครับถ้าเซเว่นเนี่ยไม่มีถุง
ใช่
แต่ตลาดแบบนี้มี
เรามีถุงให้เนี่ย
พี่คะ
ครับ
เอาน้ำ
ครับ
น้ำมะพร้าวสดใหม่ค่ะ
โอ้มะพร้าวของเราที่สวนด้วยป่ะ
ลองทานน้ำมะพร้าวก่อน
โอ้โห
ของเราแท้ๆเลย
ผมได้กินแล้วคอแห้งพอดีเลย
ไม่ผสมอะไรนะ
เดี๋ยวนะผมดู สังเกตดูจุด
100%
ถุงใส่นะเอาขอบคุณนะ
มะพร้าวแท้100%ไม่ผสมอะไรเลยไม่เจือปน
ครับครับนี่ไหนไหนมานี่คนให้นี่
ไม่เจือปนอะไรเลยไม่เจือ
อ้าว มองกล้องผิดผมตั้งกล้องผิด
นะ
มือถือไม่ได้ไม่เจอปนเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ทานดูเลย
ขอกินมะพร้าวไปด้วยฮะผมให้ดูบรรยากาศเชิญเลยครับ
ไม่ผสมอะไร
มาซื้อฝรั่งไส้แดงอีกแล้วครับ
เอาตั้งกี่ลูกดีครับ
เคยกินฝรั่งไส้แดงมาก่อนไหมครับสัมภาษณ์เลย ไม่เคยแล้วเป็นยังไงนึกวันไหนวันนี้ซื้อฝรั่งไส้แดง
เอากี่ลูกครับ
มันสวยดีค่ะ
มันสวยดีอ่ะให้
กี่ลูกครับ
เอา 80
ดู ผู้ซื้อคนรุ่นใหม่บอกว่าสวยดี
ค่ะ
ก็เลยมาอุดหนุนครับ
โลกมันสวยดูน่ากิน
นี่ลูก มันสวยดูน่ากินโอ้โหมีผลมากครับถ้าพี่น้องเกษตรกรปลูกได้ลูกสวยๆนะผิวอย่างเงี้ยมันดูน่ากินผู้บริโภคบอกครับ
หน่อยเป็นไรไหม 85 บาท 85
อ๋อคือซื้อเห็นครั้งแรกคือสวย
ครับ
ดูน่ากินแต่สีแดงไม่เคยกินมาก่อน ถ้ากินแล้วอร่อยมาซื้อใหม่นะครับ <laughs> ผมช่วยขายพี่น้องเกษตรกรครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยไหมครับน้ำมะพร้าว
อร่อยมากครับน้ำมะพร้าวนี่พี่น้องเกษตรกรให้ผมได้ทานคงเห็นว่าผมคอแห้งครับยืนคุย
ขายดี ขายดี ขายดีมาก
อยู่นานเขาบอกขายดีมากมะพร้าวถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
20
20 บาท
ไม่ผสมอะไร
ครับผม ไม่ผสมอะไรเลย
ไม่ผสมเลย
อ้าวเดี๋ยวผมอุดหนุนอีกเดี๋ยวผมอุดหนุน <laughs> ไม่ผสมอะไรเลย
ล้วนๆเลย ขายวัน100 กว่าถุงทุกวัน
โอ้จากสวนเลย
ใช่
ขับเป็นลูกเนี่ย ใส่ถุงอันไหนเพิ่มมูลค่าได้มากกว่า
อันนี้เยอะ
เป็นถุงได้มากกว่า
มาก
เป็นลูกอ่ะ
เป็นลูกเท่าไหร่
ค่าดีกว่าแต่ว่ามันกินลำบาก
อ๋อเป็นลูกกินลำบาก
ทานลำบาก
ใช่ค่ะ
ไป
จะขายดีช่วงวันไหว้
เป็นลูกขายดีช่วงวันไหว้ครับ
อย่างช่วงนี้มะพร้าวมาลงหน่อย มะพร้าวมันไม่แพงมากเราขายอย่างนี้มันจะดี
อ๋อเป็นถุงคนสะดวกทานสะดวก่
ใช ได้ราคา
แสดงว่าผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ทานอะไรที่สะดวก
ใช่
ที่ปอกไม่ยาก
ทานมันสะดวก
อ๋อทานแล้วสะดวกแม่ค้าบอกครับ
ถ้าเป็นลูกอ่ะมันต้องไปเฉาะ
ทานยาก
อ๋อครับผม
แต่งี้มันน่าทานด้วย
เป็นหน้าทานด้วย นี่ฮะเรามาตั้งนานยังไม่รู้เลยร้านชื่ออะไร ผลไม้สวนจากสามพรานครับ ของร้านเชนุช นี่ฮะเบอร์โทรของเชนุชเบอร์ 061 991 9562
ว่าไอ้นี่ อ๋อไอ้นี่ห่อละ5 บาท
อยู่สามพรานมาขายด้วยตัวเอง ไอ้นี่ฝรั่งยักษ์ไต้หวันครับปลูกที่สวน ปลูกเก็บวันต่อวันแล้วมาขายครับผมสัมภาษณ์เมื่อกี้ มาขายกันทั้งครอบครัวครับมีลูกด้วยมาช่วยเห็นไหมครับน่าจะเรียนออนไลน์แล้วก็มาขายมาช่วยพ่อแม่ขาย นี่คนรุ่นใหม่อีกแล้วมาซื้อเสื้อสีแดง ซื้อเยอะเลยเนี่ยไส้ฝรั่ง เขาเรียกว่าชมพู่ยักษ์ไต้หวันครับผมนึกถึงชมพู่ที่เพชรสายลุงเพชรบุรีเลยของลุงไพฑูรย์ แต่ว่านี่คือชมพู่ยักษ์ไต้หวัน นี่แหละครับผมก็ให้เห็นบรรยากาศ ในยาม5 โมงเย็นน่าจะ 4-5 โมงเย็นแล้วครับ ร้านนี้ก็ขายปลาเค็มครับขายอยู่นานแล้วเหมือนกัน นี่นะ ครับผม ก็อ้าวปิดท้ายรายการให้ดูฝรั่งไส้แดง ในฐานะคนปลูกและคนขายด้วยคิดว่าความยั่งยืนในเรื่องของราคานี้ตอนนี้คนปลูกเยอะนี่ยังไงบ้างมองยังไงบ้างครับ
มันผมว่ามันเป็นฝรั่งที่กรอบอร่อย ราคาก็น่าจะยืนพื้นอยู่อย่างเงี้ย
อยู่พอสมควร
อยู่นาน
ในความรู้สึกของ
ครับ
ผู้ขายด้วยผู้ปลูกด้วย
ครับครับ
โอ้นี่สร้างความมั่นใจเลย
เพราะเนื้อมันกรอบอร่อยมาก
เนื้อมันกรอบอร่อยครับ
แล้วอยู่ได้ทน3 วันก็ยังไม่เป็นไร
โอ้3 วันก็ไม่เป็นไร
ไม่นิ่มไม่
แต่ลูกเขาสวยเขาน่าจะห่อดูแลดี ครับผมนี่ฮะลูกสวยๆเลย
ผิวจะสวย
ผิวสวยโลนึกกี่ลูก
โลหนึ่งก็ประมาณ3 ลูก
3 ลูกครับ
3 ลูกจะโลกว่า
80 บาท ถึง100 บาทนะประมาณนี้สรุปว่าราคาน่าจะยั่งยืนอยู่พอสมควร
ครับ
แล้วที่สวนมีพันธุ์ขายไหม
ถามว่ามีไหม แต่ญาติญาติกันเขาทำขาย
เขาขายต้นเท่าไหร่
กิ่งเป็นร้อย
กิ่งเป็นร้อยเหมือนกัน
ครับ
ไส้แดงเลยนะ
ใช่แดง
โอ้โห
กิ่งแพง
ครับ แสดงว่าขายทั้งลูกทั้งขายทั้งพันเลย นี่นะก็ให้ดูว่าพี่น้องที่กำลัง ดูว่าจะปลูกอะไรดีในความรู้สึกนี่ปลูกฝรั่งดีไหม
ฝรั่งแน่นอน
แน่นอนเลยเหรอ
มันได้ทุกอาทิตย์
ขายได้ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์อาทิตย์จะตัดครั้งหนึ่งทุกอาทิตย์
อ๋อ อ่ะ แล้ว
จนรอบที่ ต้องตัดแล้ว
แล้วอย่างกิมจูเนี่ยบางที่ราคาตกต่ำใช่ไหมบางทีอ่ะบางช่วงอ่ะกิมจูแต่ว่ายังยืนตลาดอยู่ได้นานนะเป็นหลายสิบปี
มาขายนี่ยืนพื้นเลยนะ
กิมจูนะ
50 60ยืนพื้นอยู่นี้ตลอด
กิมจูนะโอ
ถึงหน้าถูก้ก็ขายอยู่นี้
โอ้ราคาดีตลอดไหนกิมจูอยู่ไหนวันนี้
50 ไม่มี
อ๋อวันนี้ไม่มี
ไม่มี
ปกติร้านเนี่ยเขาขายกิมจูเป็นหลัก
ใช่
แต่วันนี้ก็บอกว่าไม่ได้ตัดมา
พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้มี โอ้ละกิมจูก็คือราคารอบปีที่ผ่านมานี่
ยืนพื้นเลย6ยัง ถูกเท่าไหร่ก็เหลือ50ตลอด
กิมจู มาขายตลาดนี่นะ
แต่เราเรียกว่า ของคุณภาพเลยนะถือว่าสวยเลยเพราะของเราเองเราต้องคัดดีด้วย
ครับครับ แล้ว
ลูกค้าได้ติด
ต้องคัดด้วยแล้วลูกค้าเขารู้ยังไงว่าอย่างไส้แดงเนี่ยเขาเห็นเมื่อกี้ผมถามหลายคนเนี่ย
เขาเห็นความสวยด้วย
เขาไม่รู้เลยว่าพันธุ์อะไรไม่ชื่ออะไรแต่เขาเห็นว่าสีแดง
ใช่ เขาเห็นว่าหนึ่งมันสวย บางทีบางคนเขาไม่ถามเลยเขาเห็นไส้แดงมันเป็นพันธุ์ใหม่เขาก็
ซื้อก่อน
อยากลองซื้อ
แต่เขาไม่รู้ว่าชื่ออะไร ชื่อเสียงเรียงนามประการใดเขาก็ไม่ถามเราก็ไม่ได้บอก
เขาก็ไม่ถามเขาก็ไม่ถาม ไม่ถาม
อ๋อเป็นแบบนี้ครับลูกค้าผู้บริโภค
แต่เราก็จะโฆษณาว่าเป็นพันธุ์ไส้แดงพันธุ์แตงโม
เขารู้แต่ว่าไส้แดงแต่เขาไม่รู้ว่าหงเป่าซือแตงโมเขาไม่รู้
ใช่ แต่คน ส่วนมากซื้อไปแล้วต้องกลับมาซื้อแทบทุกคน
อ๋อส่วนมากซื้อแล้วกลับมาซื้อทุกคน
นะเพราะว่ามันอร่อยเขาบอกว่ามันอร่อย
ซื้อซ้ำ
ใช่
อ๋อแสดงว่าพี่มองว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันน่าจะต่อไปน่าจะเหมือนกิมจูเหมือนกันน่าจะขายดีเหมือนกัน
ติดตลาด
ซึ่งตอนนี้ก็คือกิมจูติดตลาดอยู่
ใช่
อ๋อครับผม
ตัวนี้
วิเคราะห์
จะมาตีกิมจูตัวเนี้ย
เหรอ แล้วถ้าเกิดตัวนี้ออกเยอะกิมจูจะราคาตกไหมเนี่ย
ถ้าราคาเท่ากันเนี่ยคนต้องซื้อตัวนี้
อ๋อถ้าราคาเท่ากันคนจะต้องซื้อสีแดง อันนี้คือวิเคราะห์โดยทั้งเกษตรกรทั้ง
ใช่
ผู้ขายเป็นพ่อค้าด้วยอันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้องเลยนะ
ใช่ ใช่
เพื่อพี่น้องจะได้มั่นใจมองออก
ใช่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 
ประมาณนี้เลย
น่าปลูกน่าปลูก
น่าปลูกนะ ทั้งที่พี่ก็ไม่ได้ขายพันธุ์นะแต่ก็บอกน่าปลูก
นะ ใช่
ครับผมประมาณนี้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สมพงษ์ครับ
สมพงษ์นะพี่มีเบอร์ร้านของร้านไม่มายังไงที่ร้านเนี่ยอยู่ร้านอยู่ตรงไหนช่วยบอกคนนิดนึง
สมพงษ์ตุ้งสวัสดิ์ ฮะ ร้านเนี่ยเหรอตลาด18คอร์ดครับ ถนนราชพฤกษ์
ครับ
ตลาด18คอร์ด
ครับ
ติดกับไอ้โรงแบดมินตัน
อ๋อเขาเลยเรียก18คอร์ด
นนทบุรี แบดมินตัน ครับผม
มีแบดมินตัน
ใช่
ครับผม ก็เบอร์โทรก็ตามที่ป้ายบอกใช่ไหม
ตามป้ายเลย
เบอร์โทรตามนี้เลย นี่นะเราก็ช่วยกันเชียร์สินค้า ผลไม้061ครับ991 9562เจนุชครับ ก็เดี๋ยวเห็นหน้าผมสักหน่อยครับ <laughs> นี่นะ นี่ ยังไงผมขอบคุณพี่มากนะลืมชื่อแล้วชื่ออะไรนะ
ครับครับ สมพงษ์ตุ้งสวัสดิ์ครับ
คุณสมพงษ์ครับขอบคุณมากวันนี้ที่ให้ข้อมูลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
หวังว่าพี่น้องเกษตรกรคงได้ประโยชน์ในข้อมูลนะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงนะ
ใช่ ถามได้ถามได้
ครับ ถามได้ครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่ได้กดไลค์กดแชร์กดหัวใจสีแดงให้ผมหน่อยครับปิดท้ายรายการเลย
ครับครับ ครับ
ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยครับผม นี่ครับ
ครับโชคดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ